เรื่องพุทธสาวกพุทธสาวิกาและศาสนิกชน จัดทำโดย เด็กหญิง Chawisa Chuaipaen เลขที่ ยี่สิบห้ามหนึ่งทับหนึ่ง เด็กหญิงกัญญาพัฒน์ทองวิรัตเลขที่ ยี่สิบสองมหนึ่งทับหนึ่ง เสนอ ครูนิลุบลศิลปธนู พระมหากัสสปะ พระมหากัสสปะเป็นพระอรหันตสาวกองค์หนึ่งของคมพุทธเจ้า เดิมชื่อปิปพิมานพบิดาชื่อกปิละ เกิดในตระกูลพราหมณ์ผู้ร่ำรวยแต่ละทิ้งความหรูหราออกบวช เพื่อแสวงหาความจริงจนได้บวชเป็นสาวกของพระพุทธเจ้า ท่านเป็นผู้เคร่งครัดในธุดงควัตรภายหลังที่พระพุทธเจ้าปรินิพพาน เพื่อรวบรวมและรักษาพระธรรมวินัยไว้ให้คงอยู่หลังจากที่พระพุทธองค์เสด็จดับขันไปแล้ว โดยพระองค์ได้ชักชวนคณะสงฆ์ให้ช่วยกันทำสังคายนาเพื่อป้องกันการบิดเบือนคำสอนของพระพุทธศาสนา พระมหากัสสปะจึงเป็นแบบอย่างของศาสนิกชนศาสนาพุทธ คุณธรรมเด่นของพระมหากัสสปะคือความสมถะและรักษาวินัยที่สอนให้เราใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ผู้ที่ยึดมั่นในหลักทำความดีเป็นแบบอย่างให้เรามีวินัยตั้งมั่น ในความถูกต้องการนำแนวคิดของพระมหากัสสปะไปใช้ในชีวิตประจำวันคือการดำเนินชีวิตด้วยความมักน้อยสันโดษยินดีในสิ่งที่ตนมีและขัดเกลาจิตใจให้ปล่อยวางจากกิเลสและความยึดติด